เราจะไปไหนกันครับ
ไป
ไปบ้านครับ
ไปบ้านอะไรอ่ะ
บ้านยายเฮีย
<laughs> เฮียตายไปแล้ว
เฮียอ๋อไปเยี่ยมไปเยี่ยมใครไปเยี่ยมใคร
ไปเยี่ยมลุงรัฐ
อ๋อลุงร้าน
เฮ้ยเออใช่ลุงรัฐลุงรัฐแต่ว่าเขาชื่อลุงช้างไง ทำฟาร์มกบ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกบกัน
นี่ครับบ้านหลังเก่า
สวัสดีค่ะ
ใครทำรายการ
อ้าว นี่หว่านึกว่าแม่
<laughs>
แม่ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่จ้ะ อ้าวเหรอไปไหนอ่ะ
มาทำอะไรครับ มาหาใครครับ มาหาใครครับ
ไม่ต้องพูด
อ้าวมาหาญาติไม่ใช่เหรอ อ้าวขโมย มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้หรอก
แวะมาหาญาติ
อุ้ย ช่วยจำบ้านไม่ได้ทำไมบ้านคุณไปหมดขนาดนี้ ที่ขับมาถึงอ่ะ เออไปมาแถวนี้ไงก็เลยแวะมาเฮ้ย
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่นี่หว่าทำไม
<laughs> ครับ
ยังเพาะอยู่
เออไว้ขายออสไว้ขายออสอ่ะ
อ๋อแล้วเขาก็ไปเพาะเป็นตัวอีกที
เออเขาก็ซื้อคนนึง
นี่ไง
นี่ก็เลี้ยวหน่อยงานสิบ
อืม
ออส
วันแล้ว
โอ้ยไหนหมาไม่ลองดูนะ
หมื่นก็ได้แสนนึงแล้ว
เนี่ย
อ๋อเที่ยวเดียวนับเที่ยวหนึ่งแล้วก็ตวง ตวงแล้วก็ใส่แพ็คถุงออก
เหรอ
รวมออก
อืม
ไม่ต้องมานั่งนับทีละตัวใช่ไหม
เออนับครั้งแรกก็นับนับเที่ยวเดียวไง
เออ
นี่ก็ตวงเอาแล้ว
ตวงเอาน้ำหนัก
เออตวงแบบเป็นถ้วยอะไรเงี้ยแล้วตักใส่ตักใส่แล้วก็
อ๋อเป็นถ้วย
ตายแล้ว
แพ็คออกแพ็ค
พอเราตักขายแล้วกำไรเลยเนาะเพราะว่าอะไรตักไม่ค่อยได้ตัว
อืม
<laughs>
<laughs> ขายแต่น้ำ
<laughs>
โอ
วันที่สิบ้เก้าแล้วออก แต่ไม่รอดปลอดภัยจริงเหอะ บางครั้งมันก็เสีย
แล้วฝนมันตกเนาะ
อืม ถ้าเปลี่ยนน้ำน้ำมันขุ่น
โอ้ยนะครับ กบนะครับมองกันใหญ่เลยนะครับ กบกบกบ
เดินได้รอบดู
ตรงนี้เป็นบ่อ ผมก็มีกบอยู่เหมือนกันนะครับ
เออมีน้อย
ปลาอะไรครับเนี่ยนี่กบนอน
น้องเนี่ยคอเคล็ดอยู่
สบายใจอยู่
ปลายังไม่เคยโตไม่ตายแล้วยังยังไม่ได้ตักนะ
มันตายปะน่ะ เอาเลยนอนขอเคล็ดดูก่อน
ชอบชอบเบี้ยวอยู่กัน
<laughs> นอนคอเคล็ดอยู่
มันมันจะไปไหนขอเคล็ดดูก่อน
ปลามันยังไม่ค่อยโตมาเล็กปลานิล
เป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานิล
อ๋อเน้น
ปลาสวายยังยังไม่ได้ลอย
น้อยหน่าเนี่ยน้อยหน่ามันเคยเห็นว่าน้อยหน่าน่ะลูกน้อยหน่าเป็นแบบเนี้ย
อ่า
เก็บกินทุกวันวันนี้เก็บไปแล้วมันยังไม่สุก
เหรอ เออยังไม่สุก
มันยังแข็ง มันยังไม่นี่
เออยังไม่เต็มยังไม่ยังไม่สุก
มันเต็มตรงเนี้ยเก็บเรื่อยเนี่ยมันดกนะ
เออ เออ นั่นน่ะดิ
เราถึงมันแล้ว
ดีไงพอเราไม่เก็บมานกนึกก็มากินเนาะ
โอ้ธรรมชาตินะครับ พนัสนิคม วัดโบสถ์
อ๋อนี่ละไอตัวกลางเลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้มัน
ออสแล้ว
เออจากตรงนี้ไปเป็นตรงนี้ไง
มาออสแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีซับด้วยเรือ
จริงเรือมันเล่นได้ไหมเนี่ย
เนี่ยน้ำท่วม น้ำท่วม
โอ้น้ำ
เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะจับขึ้นมาคัดขาย
เนี่ยแดงเอาเรือมาลงแล้วก็พายไปไปนู่นตกปลา
อ๋อช่วงนี้ มันเป็นตัวเล็กๆอยู่แล้วกำลังจะกำลังจะเปลี่ยนเป็นตัวไง
ออสไง
เออหางจะไม่ค่อยหดไง
ออสเนี่ยแหละกำลังเป็นออสแล้ว
อืม
หางจะไม่ค่อยหด พอมันนั่นดีแล้วก็ตัดขึ้นมาให้หมดไม่คัดขาย
เออ
สวยนะธรรมชาติ
ไม่พอขายอ่ะ
เออ
เนี่ยนัดลูกค้าไว้เดี๋ยว
ไม่พอขายเลยขายดี
พอขาย
ยอด ป๋าดู
โอ้ม่วงม่วง
โชคอนันต์เรามีน้ำจิ้มกินแล้ว
เรามีโชคซะแล้ว
เรามีโชคแล้วโชคอนันต์ โอเค มากนะ
นี่ต้นเดียวเดี๋ยวรื้อหมด ตัดทิ้งหมดเยอะเกิน
มาขอถ่ายรูปด้วยหน่อยอ่ะไม่น่าไปยืนอย่างนี้ลูกสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค โอ้โห
สวยมาก
โอ้โห
สดสดครับ
ม่วง
โอ้
นี่เนี่ย
จากต้นเลยครับ
สดสด
ไป ฟันดิน
โชคอนันต์นะครับ
โชคอนันต์เรามีโชคแล้ว
อันนั้น
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
เอา ฟ้าเรามาผิดทางแล้ว
นี่นี่ทางนี้นี่อยู่นี่เต็มเลย
ลูกออส อันนี้เป็นลูกออสอยู่ยังเด็กอยู่ โอ้ อันนี้ยังน้อยนะป้าเนาะ อันนู้นน่ะอย่างเยอะเลยอ่ะ ดูต้นมันเนี่ยนู่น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 เห็นไหม
ไหนไหนไปดูดิลูกลูกตัวเองอะหน้าเป็นไง
นี่เป็นแบบนี้ นี่ไงแบบนี้ แต่ว่ามันยังไม่สุก ต้องรอมันสุกก่อน
อ๋อหน้าเหมือนกันเลย
จะหวานหอมอร่อยเยี่ยมเลย
หน้าเหมือนไอ้หนาเลยเหรอ
เฮ้ยไม่เหมือน
ไอ้หนาแฟนฉัน
เฮ้ยไป ไปแล้วละเที่ยงละ
ออกอะไรครับ
แคร์ค่ะ
โอเคค่ะ
แคร์นะแคร์
โอเค
ร่วงเลย ของฟรี ร่วงเลยอ่ะ ของฟรี เฮ้ย
เอาเก็บไปกินเลย
ไป ไปเถอะ